Eagle double G.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมทีมงานสอศักดาอีกแล้วนะครับกับการรีวิวรถเข้าใหม่นะครับ คือตอนนี้ฮะสำหรับที่รุ่นไหนที่มันขายดีนะครับเราก็จะเอารุ่นนั้นแหละมาขายนะครับเพราะว่าเพื่อตอบโจทย์นะครับอย่างต่อเนื่องให้กับลูกค้าเพราะว่าบางทีลูกค้าถามมาอย่างต่อเนื่องบางทีมันขายไปแล้วเราก็ต้องรีบคันใหม่มาเติมนะครับอย่างเช่นรุ่นนี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ร้านเราขายดีมากๆนะครับเพราะว่าหนึ่งละเน้นรถสวยสองราคาค่อนข้างแตกต่างกับรถใหม่ชัดเจนนะครับฉะนั้นคนถึงหันมาเล่นมือสองเยอะนะครับ เราอยากรู้ว่าเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันกันก่อนครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมนั่นก็คือ นะครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็คือ All New Toyota Fortuner นะครับ Fortuner รุ่นใหม่นะครับที่เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับก็คือ อ่าเครื่องยนต์ดีเซล นะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับเพราะบางคนเองเนี่ยนะครับไม่ไม่อยากได้ตัวที่เป็นเครื่องใหญ่หรือว่า โฟร์ wheel drive นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่นะครับคนหาซื้อกันเยอะพอสมควรนะครับซึ่งปี สิบเจ็ด นะฮะมันจะแตกต่างกับปี สิบห้า สิบหก ยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าออปชันที่มันเพิ่มเข้ามาความพิเศษที่มันเพิ่มเข้ามามันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับนะ Fortuner ตัวปี สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับนะมันเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างนะครับและที่สำคัญตอนนี้นะครับ Fortuner อ่ารุ่นนี้นะฮะไม่โฉมนี้เองนะตอนนี้ปรับราคาขึ้นทั้งหมดนะครับนะปรับราคาขึ้นทุกรุ่นนะครับหลายคนถามผมว่าเอ้ยไปซื้อรถใหม่ปลายปีจะมีส่วนลด ไม่ใช่นะครับไปเช็คดูได้นะครับตอนนี้ Toyota โฉมเนี่ยปรับราคาขึ้นนะครับโอเคนั่นเราไม่พูดถึงเรามาดูรถเราดีกว่าที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูทีละจุดพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับ Fortuner รุ่นนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปในหลายหลายคลิปก็คือเขาเปลี่ยนแปลง โฉมใหม่นะเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งบอดี้ภายนอกภายในตัวถังนะครับเครื่องยนต์นะครับฉะนั้นทุกอย่างออกแบบมาใหม่ทั้งหมดนะครับนะอย่างที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะครับไม่เป็นชุดกระจังหน้านะครับกระจังหน้าโครเมียมรมดำนะครับที่ครอบตัดหมอกเองหรือชุดไฟหน้าเองนะครับที่เป็นไฟหน้าแบบ บี ไอ แอล อี ดี นะครับนะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ อันนี้คือบริเวณด้านหน้านะครับคือเขาจะพยายามปรับโฉมให้ดูหล่อขึ้นนะครับตัวนี้นะฮะหลายคนที่ชอบไปแต่งก็จะเปลี่ยนกระจังหน้าออกเป็นกระจังหน้า ที อาร์ ดี นะครับแล้วแต่ความชอบรสนิยมของแต่ละคนนะครับนะและส่วนนี้เองนะครับซึ่งคันนี้นะฮะหลายคนสอบถามเข้ามาว่าเฮ้ยตอนนี้นะครับวัยรุ่นเขา ชอบกันหรือหลายๆคนเขาชอบแต่งรถกันนะครับลองหาใส่ล้อแม็กแต่งมา รีวิวให้ดูสักคันหน่อยนะครับก็ไม่ขัดศรัทธาแฟนคลับนะครับคันนี้ก็เลยไปจัดมานะครับหนึ่งชุดนะครับ นะแม็กใหม่ยางใหม่นะครับตัวนี้นะครับแม็กใหม่ยางใหม่ ยางใหม่สี่เส้นนะครับนะแม็กของเลนะครับแม็กของเลนะครับแล้วก็ยางของดิเซนตินะครับก็ซิล่านะครับตัวนี้นะครับเป็นขอบสิบแปดนิ้วนะครับนะ อันนี้ เบิกมาใหม่เลยคุณผู้ชมไปดูที่ยางนะครับไปดูที่ยางว่าผมเปลี่ยนมาใหม่จริงหรือเปล่านะครับนะคุณผู้ชมดูที่ปียางนะครับนี่นะครับ สองพันสิบเก้านะครับคือเอาใจเขาเรียกว่าเอาใจแฟนคลับหน่อยนะครับเอาใจแฟนคลับแฟนตัวจงของเราหน่อยว่าเฮ้ย ลองหาไปเอาแม็กตรงแม็กแต่งยางใหม่ยางพวกนี้มาใส่นะครับคือ คือยางนะยางของดีดิซินเตตัวนี้นะครับผมไปอ่านดูรีวิวในพันทิปนะเขาก็บอกว่าเป็นเป็นยางที่ให้ความนุ่มนวลนะครับแต่จริงผมยังไม่ลองขับดูหรอกนะครับแต่ผมพยายามอ่านหารีวิวว่าเอ้ยแม็กแม็กของเลมาประสานกับยางของอ่าดิซินติก็ซิล่าตัวนี้ขอบสิบแปดตัวนี้ในในพันทิปนะเขาบอกว่าเป็นยางที่ให้ความนิ่มนวลในการขับขี่นะครับนะลองดูนะครับลองลองมาอ่ารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่นะก็ดูชมไปพร้อมๆกันเพราะว่าคันนี้เองเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาผมก็มารีวิวช่วงเย็นเลยนะฮะตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ อันนี้คือ Fortuner โฉมใหม่นะครับโฉมใหม่นะครับโฉมใหม่นะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับ นะบริเวณด้านหลังเนี่ยนะครับบริเวณด้านหลังเนี่ยทั้งข้างหน้าข้างหลังเองเนี่ยนะครับมันจะเป็นรูปแบบใหม่ทั้งหมดนะครับรูปแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ นะอย่างไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็จะเป็นเอกลักษณ์เขาเรียกว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะสวยมากนะครับ เวลาเราเปิดไฟหรือเราแตะเบรกนะฮะมันจะเป็นไฟคล้ายๆแบบไฟทับทิมเป็นบูมเมอแรงเป็นรูปคล้ายๆบูมเมอแรงนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของไฟท้ายที่ทำให้ดูหล่อขึ้นนะครับเวลาขับยามค่ำคืนเวลาเราเปิดไฟอะไรพวกนี้นะฮะ อย่างพวกโลโก้ตัวนี้นะครับโลโก้โครเมียมตัวนี้มันจะเป็นตัวนูน Fortuner นะครับนะอันนี้ก็พูดให้ฟังนะครับ จริงๆก็เห็นมันก็มีทุกรุ่นแหละนะฮะแต่พูดให้ฟังเพราะว่ารีวิว Fortuner บ่อยเหลือเกิน นะครับว่าจะเป็นนะสปอยเลอร์หลังนะครับสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามอันนี้คือแต่งมาให้จากโรงงานนะครับนะเสาอากาศเป็นครีบฉลามนะครับนะรุ่นนี้นะครับ นะก็ทำดูให้มัน ลู่ลมนะครับให้มันดูเรียวขึ้นนะครับ นะ เนี่ยมีไฟทับทิมด้วยนะกันชนท้ายนะครับไฟทับทิมสองด้านนะครับนะ แน่แน่นอนที่สำคัญจุดขายจุดหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงหลายคันแล้วนะครับนั่นก็คือพวกเนี่ยนะครับยางอะไหล่นะฮะ นะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับยังไม่เคยใช้งานนะครับตัวนี้นะครับ เดิมมาติดมาจากรถนะครับ ประตูหลัง รุ่นนี้ที่เรารู้กันก็คือนะครับประตูหลังเปิดปิดด้วยระบบ ไฟฟ้านะครับนะอันนี้ผมเปิดจากรีโมทนะครับ นี่เปิดจากรีโมทนะครับ นะ กดปิดจากรีโมทแล้วก็นะครับเราก็ควบคุมได้สามจุดนะครับควบคุมได้สามจุดไม่ว่าจะเป็นนะจุดที่อยู่ด้านหน้านะครับที่เป็นปุ่มปุ่มเราสามารถกดเปิดปิดประตูหลังได้นะครับจากกุญแจจากกุญแจ smart key นะครับนะ smart key ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับก็จะมีรูปรถ Fortuner นะครับรูปรถ Fortuner อยู่ในกุญแจนะครับนะเฉพาะรุ่นนะครับ นะเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ล็อกรถปิดรถนะครับเปิดประตูนะครับสัญญาณแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กดตัวนี้นะฮะ มันก็จะปิดอัตโนมัติให้เรานะครับที่ที่ผมบอกทุกคลิปคืออย่าไปดันช่วยเขานะครับอย่าไปดันช่วยเขาอย่าไปดึงช่วยเขานะครับบางทีระบบมันค้างประตูมันก็จะค้างระบบอัตโนมัติมันก็หยุดชะงักเราก็ต้องไปกด reset ด้านหน้าอีกนะครับถ้าเราคน reset ไม่เป็นก็เฮ้ยก็จะบอกว่าโทรมากลับมาหาผมเฮ้ยรถมีปัญหาหรือเปล่าระบบมีไฟมีปัญหามันก็จะยากอีกนะครับฉะนั้นอย่าไปช่วยเขาให้เขาทำงานอัตโนมัตินะครับอย่าไปใจร้อนกับเขานะครับนะตัวนี้ นะบอกกันนะครับคือคือการรีวิวสไตล์ของผมเนี่ยคือผมจะไม่เน้นว่าเฮ้ยมันต้องไป อ่าอ่าน option ซะส่วนใหญ่ให้ลูกค้าฟังนะครับผมจะพารีวิวคันแบบสบายๆนะครับดูรถกันไปชิวๆกันไปนะครับดูจากบริรถตัวจริงนะครับคันนี้เป็นสีขาวมุก white pearl จากโรงงานนะครับถ้าซื้อรถใหม่ก็เพิ่มอีกสักประมาณหมื่นกว่าบาทสักประมาณหมื่นสองนะครับค่าสีของเขานะครับอันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับจากโรงงานนะครับ อันนี้คือบริเวณรอบคันที่ผมพาเดินชมดูนะครับ ที่ผมพาเดินชมดูอันนี้คือบริเวณนะครับด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับฝั่งทางฝั่งทางซ้ายมือนะครับฝั่งทางซ้ายนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าภายในของคันนี้นะฮะมันเป็นยังไงนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปผมลืมบอกไปอย่างที่ผมบอกไปนะฮะมันกลับมาที่หลังนะฮะ เนี่ยนะครับ ไปที่ล้อหน้านะครับนะ ล้อหน้าแล้วก็มาที่ล้อหลังนะครับมาที่ล้อหลังนะครับมาที่ล้อหลังนะครับ เนี่ยนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะครับนี่คือที่ผมให้ดูตอนนี้ก็คือ รุ่นนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาจากรุ่นปี สิบห้า สิบหก นะครับก็คือดิสเบรกสี่ล้อนะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับตัวนี้นะครับช่วยให้ความมั่นใจในการขับขี่นะครับระบบเบรกที่สมบูรณ์ดียิ่งขึ้นนะครับมีระบบช่วยกระจายแรงเบรก บี เอ นะครับตัวนี้ นะครับ อันนี้คือจุดที่เพิ่มเข้ามาจากปี สิบห้า ปี สิบหก นะครับมาโผล่ในปี สิบเจ็ด นี่คือ option ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ที่คนถามกันเนี่ยว่าเอ้ยตัว ตัว สิบเจ็ดเนี่ยถ้าเป็น สิบเจ็ด แท้นะครับ สิบเจ็ด แท้ สิบเจ็ด สิบแปด แท้เนี่ยมันจะเป็นดิสหน้าหลังนั่นแหละคือจุดแตกต่างที่มันเพิ่มเข้ามานะครับถ้าเป็นอ่าสิบอะไรสิบห้า สิบหก ที่เป็น สองจุดสี่ นะครับมันก็จะเป็นดิสกระดัมนะครับตัวนี้โอเคภายในกันมาดูกันนะครับ ภายในนะครับสำหรับโฉมของ Fortuner สองจุดสี่ ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นเบาะหนังนะครับโทนโทนสีน้ำตาลน้ำตาลดำนะครับโทนสีน้ำตาลดำนะครับ รุ่นนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับที่เพิ่มเข้ามาอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นนะครับก็คือรุ่นนี้ สองจุดเจ็ด เอ้ย สองจุดสี่ รุ่นนี้นะครับเป็นเบาะ ปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาอีกจุดหนึ่งก็คือปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับถ้าเป็น โฉมแรก สิบห้า สิบหก ก็จะเป็นปรับไฟฟ้าตัวเดียวนะครับตัวคือตัวนี้แปดทิศทางนะครับสามารถปรับเข้ากับสรีระนะครับตามบุคลิกของคนขับได้เลยนะครับนะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังยกขึ้นนะครับยกขึ้นเอนลงนะครับปรับเอนนะครับคือมันใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายนะครับทั้งสองฝั่งนะคุณผู้ชมเน้นย้ำว่าทั้งสองฝั่งรุ่นนี้นะครับและแน่นอนนะครับรุ่นใหม่ๆนะครับ มันจะเป็นกระจกนิรภัยสี่บานแล้วก็เป็นกระจกออโต้ทั้งสี่บานนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะเป็นออโต้แค่บานเดียวคือบานฝั่งคนขับนะครับแต่รุ่นนี้เป็นออโต้ทั้งสี่บานนั่นหมายความว่าคือเรากดนะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเรากดแค่ครั้งเดียวมันก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับนะอันนี้คือที่เขาย้ายมานะครับย้ายจากฝั่ง จุดเดิมก็คือตัวปรับกระจกนะครับตัวปรับกระจกเนี่ยจะย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกันที่แผงประตูฝั่งขวานะครับให้เราใช้งานได้สะดวกสบายง่ายยิ่งขึ้นนะครับถ้ารุ่นเก่ามันต้องไปคำหาอยู่ตรงเนี้ยนะครับบางทีเราอาจจะไม่ถนัดนะครับเขาก็เลย ปรับแต่งนิดนึงนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานและคันนี้นะครับนะผมเพิ่งไปติดฟิล์มมาให้ใหม่นะคุณผู้ชมนะครับ ลามิน่านะครับ ฟิล์มลามิน่านะครับตัวนี้นะครับติดมาแล้วนะครับนี่ติดเพิ่งติดมาใหม่นี่ยังไม่ลบออกเลยผมยังไม่เอากระดาษมาเช็คออกนะยังไม่เอาผ้ามาเช็ดออกเพราะว่าโฆษณาให้หนึ่งว่าเป็นติดฟิล์มมาใหม่นะครับสำหรับคนที่เอาไปใช้ต่อนี่สบายใจได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อนะครับ ด้านในนะครับพวงมาลัยกันก่อนนะครับแน่นอนก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอย่างแน่นอนนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับควบคุมนะครับเครื่องเสียงการเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับกดวางสายรับสายนะครับหรือโหมดควบคุมหน้าปัดก็ควบคุมจาก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันได้เลยนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยวัสดุหนังแท้นะครับสลับกับลายไม้นะครับ แน่นอนว่าความสวยของเขาเนี่ยครับก็ต้องสวยทุกคันอยู่แล้วที่ผมมารีวิวนะครับถ้ารถไม่สวยผมก็ไม่มารีวิวไม่มาหารถที่ที่มันมีที่ติเยอะๆให้พี่ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ เนี่ยภายในเขาจะตกแต่งมาอย่างลงตัวนะครับเป็นชุดเครื่องหนังนะครับเป็นชุดเครื่องหนังสีดำที่ control นะครับสลับกับการตกแต่งที่ลายไม้นะครับเราเห็นว่าที่ครอบคันเกียร์นะครับ เห็นไหมนะครับสลับกับลายไม้มันลงตัวรุ่นนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed แล้วก็มีโหมดอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นปรับเป็นเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับนะมีมีโหมดการขับขี่ที่ผมบอกกันนั่นคือโหมด Eco Mode แล้วก็โหมด Power Mode นะครับโหมดประหยัดแล้วก็โหมดแรงๆเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งข้างบนให้ดูก่อนนะครับนะนี่สำคัญนี่รุ่นนี้มี Paddle Shift นะสำหรับขาแรงขาสปอร์ตนะครับโหมดขับขี่แบบโหมดสปอร์ตนะครับ หรือพูดง่ายๆคือเกียร์มือแหละฮะ เกียร์มือดีกว่าเอาเข้าใจง่ายกว่านะครับพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเจ็บคอนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวผมไปนั่งข้างในดูนะครับผมจะปรับให้ดูนะครับ ปรับให้ดูนะครับ โอเค อ่ะสตาร์ทเครื่องนะครับ โอเค นะครับอ่าโอเคผมมาอยู่ด้านในรถแล้วนะครับ สำหรับ Fortuner ปี สิบเจ็ด นะครับรถสามปีนะครับ รถย่างเข้าสามปีละสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับนี่คือจุดขายอีกคันจุดหนึ่งของรถคันนี้นะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วประมาณปีละไม่ถึงนะประมาณ สองหมื่น โลนะปีประมาณ สองหมื่น โลนะครับ อันนี้คือจุดขายจุดหนึ่งผมเน้นรถสวยไมล์น้อยนะครับเน้นรถสวยไมล์น้อยนะครับนี่คือ คันนี้นะครับนี่มีเกียร์มือมี multifunction นะครับมีแอร์แบ็กนะครับ แอร์แบ็กเนี่ยจะมีคู่หน้านะครับตรงด้านตรงด้านข้างด้านด้านขาเนี่ยนะครับ ด้านข้างล่างนะครับแล้วก็นะครับด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะ อันนี้คือระบบความปลอดภัย นะมีแค่บอกให้รู้นะครับอย่าไปใช้มันก็พอนะครับนะอันนี้เราให้ฟังเฉยๆแอร์แบ็กเป็นสิ่งที่มีติดรถแต่ไม่ควรใช้นะครับ นะโอเคสำหรับหน้าจอรุ่นนี้นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนเจ็ดนิ้วใหญ่มากนะครับใหญ่กว่ารุ่นเดิมอีกรุ่นเดิมประมาณห้านิ้วนะครับประมาณนี้นะครับรุ่นนี้ใหญ่มากใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะครับตัวนี้ เราจะ touch แค่คือเรา touch แค่เบาๆเนี่ยนะครับมันก็จะมันก็จะเข้าสู่โหมดได้เลยเนี่ยรุ่นนี้มี Navigator นะครับนี่ เป็นเมนูภาษาไทยเข้าใจได้ง่ายใช้งานได้ง่ายนะครับ บางทีรุ่นเก่าเป็นภาษาอังกฤษเราใช้งานได้ยากต้องต้องอ่านเนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าไอ้ทางหลวงหมายเลขนี้ซอยนี้ชื่ออะไรนะถนนเนี่ยสองหนึ่งสองชยางกูลนะครับผ่านบ้านอะไรบ้านน้ำพานะครับนะและที่สำคัญ ตัวนี้นะเป็นแผนที่ Navigator นะ ที่สำคัญก็คือมันจะมีไมโครนะครับ นะ micro map card นะครับตัวนี้ micro เอส ดี card นะครับ คือเราต้องระวังนิดนึงนะมันเล็กมากนะครับ เนี่ยตัวนี้มันไม่ใช่การ์ดเพลงนะผมบอกเกือบทุกคลิปแหละนะครับบางบางคลิปที่ไม่ได้บอกก็ก็ไม่เป็นไรถือว่าบอกกันทุกคลิปนะครับก็คือเป็นการ์ดของการ์ด Navigator นะครับอย่าเข้าใจว่าเป็นการ์ดพงการ์ดเพลงไปถอดออกเป็นการ์ดภาพนะจอดับเลยนะครับตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มี หนูเล็กเด็กแดงเขาจะเป็นได้ต้องฟังพงฟังเพลงไปถอด map card ออกนะครับ อันนี้บอกกันนะครับรุ่นนี้เป็นแอร์ดิจิตอลก็ใช้งานได้ง่ายนะครับบางทีเราเข้ามาเราเปิดไม่เป็นนี้เราก็กด auto เลยเดี๋ยวเขาจะทำงานอัตโนมัตินะครับและที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปก็คือรุ่นใหม่เนี่ยนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่ารุ่นรุ่นเก่าเนี่ยเราแอร์หลังมันอยู่ตรงนี้มันจะต้องกดตรงนี้นะครับแต่รุ่นใหม่มันก็จะกดตัวนี้เลยนะครับกดคู่กันเลย มันก็จะทำงานให้มันเย็นทั่วคันเพราะมันเป็นแอร์สามตอนอยู่แล้วนะครับสำหรับ Fortuner ที่ปรับมาตั้งแต่ปี แอร์สามตอนปรับมาตั้งแต่ Fortuner โฉมที่สองไฟหยักจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ Fortuner เป็นแอร์สามตอนทั้งหมดแล้วนะครับก็คือจะใช้งานได้ ง่ายแล้วก็เย็นทั่วคันนะครับตัวนี้นั่นคือ ระบบความเย็นของเจ้าคันนี้นะครับแล้วก็ Fortuner ทุกโฉมตั้งแต่ตั้งแต่ปีไฟหยักเป็นต้นมาก็จะเป็นแอร์ สามแถวนะครับอันนี้เป็นบริเวณภายในที่ผมเข้ามานั่งอยู่ข้างในนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าผมว่ามันสูงกว่านะมันมันสูงกว่า Fortuner Champ นะ นะความรู้สึกผมเนี่ยคือมันมันดูสูงกว่าเพราะว่าเวลาผมนั่งอยู่เนี่ย ทัศนวิสัยในการมองเห็นทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยมันดีนะครับมันมันดูดีนะครับไม่เป็นหรอกผมต้องการโม้ว่าผมมีรถเยอะแค่นั้นเองนะนี่ที่เนี่ยภาษาสาเหตุที่ให้กล้องแพนไปข้างหน้าไม่เกี่ยวทัศนวิสัยหรอกนะครับ เอาโอเคเดี๋ยวเราไป ชมจุดต่อไปกันด้านหลังผมไม่เปิดโชว์เลยด้านหลังอ่ะนะด้านหลังจะไปเปิดดูว่าเออเป็นยังไงบ้างก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับนั่นไงผมชอบลืมอีกแล้วนะครับแฟนคลับบอกว่าให้บอกราคาก่อนระหว่างคลิปด้วยนะครับให้บอกราคาก่อนให้ย้ำราคาบ่อยๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกข้างหน้าไป คันนี้ถ้าใครติดตามเป็นแฟนคลับผมอยู่แล้วนะ แฟนคลับมีแล้วนะจะรู้เลยว่า Fortuner ที่เป็นดิสหน้าหลังเนี่ย สองจุดสี่ V ปีสิบเจ็ด เนี่ยผมขายอยู่ปกติผมขายอยู่ล้านประมาณล้านนะประมาณล้านเอ่อเก้าหมื่นนะครับแต่ตอนนี้ปลายปีแล้วนะปลายปีถึงรถใหม่จะปรับขึ้นเอาผมปรับลงแล้วกันเฉพาะที่คนที่ดูรีวิวนี้เท่านั้นนะครับ แล้วโทรมาหาผมจากรีวิวนี้เท่านั้นนะครับล้านห้าหมื่นบาทนะครับ ล้านห้าหมื่นบาทนะครับนะประหยัดไปเท่าไหร่ไม่รู้ไปบวกลบคูณหารเอานะครับนะล้านห้าหมื่นนะครับรถใหม่ล้านสี่สามนะครับตัวเลขห่างกันชัดเจนนะครับนะตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกัน ก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Fortuner ก็คือนะครับที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่รุ่นแรก จนถึงรุ่นรุ่นนี้นะครับก็คือเบาะนะครับเบาะแถวสามเนี่ยนะครับซึ่งก็ที่รู้กันก็คือ Fortuner เป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งอยู่แล้วนะครับก็คือนะ เขาก็จะเป็นเบาะห้อยข้างแบบนี้แหละตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นนี้นะครับตั้งแต่ปี ปีศูนย์ห้านะครับจนถึงปีสิบเก้าเนี่ยก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ แต่ก็ปรับแต่งนิดนึงก็คือเขาแก้ปัญหาก็คือเขาเอาตัวล็อกนะตัวล็อกมาไว้มาไว้ฝั่งนี้นะครับจะเป็นรุ่นเก่าอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้เล่าให้กันฟังนะครับ นะสำหรับภายใน สำหรับภายในของ Fortuner เนี่ยต้องบอกว่าก็กว้างกว้างพอได้นะครับกว้างพอได้เลยนะครับนะอย่างที่ผมบอกเนี่ยตัวนี้นะครับมันเพิ่มเข้ามามีมีไฟด้วย ไฟด้านหลังนะครับ นี่ไฟด้านหลังด้วยนะครับ นะรุ่นก่อนรุ่น Fortuner Champ มันไม่มีนะครับเนี่ยแอร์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 ราวสามตอนก็เหมือนกัน เหมือนกันหมดนะที่ผมบอกที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะ เหมือนกันนะครับ และคันนี้นะครับ ก็คือเบาะแถวสามเนี่ยไม่เคยใช้งานเลย นะครับผมผมผมพิสูจน์แล้วนะเบาะแถวสามไม่เคยไม่ยังไม่เคยแกะใช้งานเลยนะครับ นั่นนะครับเขาอาจจะใช้กันแค่ นะขับกันแค่สองคนนะครับเพราะว่าเบาะหลังเองเนี่ยก็ยังไม่มี รอยการใช้งานเหมือนกันนะครับ นั้นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับและอีกอย่างนึงที่ผมจะให้ดูก็คือด้านหลังเขาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะสวยเฉพาะด้านหน้านะก่อนจะไปดูด้านหน้าดูด้านหลังก่อนก็ได้นะครับ นะน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับน็อตฝากระโปรงหลังเนี่ยเดิมๆไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับ ถ้ารถสวยจริงมันต้องสวยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ซึ่งรถที่ผมเอามารีวิวเนี่ยมันก็ต้อง มันก็ต้องสวยอยู่แล้วนะฮะต้องสวยอยู่แล้ว <laughs> ถ้าไม่สวยก็ไม่เอามารีวิวเหมือนที่ผมบอกกันแหละฮะ อันนี้คือบริเวณด้านหลังของของ Fortuner นะครับจะดูว่ามันกว้างมากมันจะกว้างกว่ารุ่น Fortuner Champ นะครับนะมันจะกว้างกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราตามมาดูกันว่าห้องเครื่องเป็นยังไง สำหรับบล็อกเครื่องของตัวนี้นะครับ สำหรับบล็อกเครื่องของตัวนี้นะฮะ อ่ะโอเค อันนี้มาไงก็รีวิวอย่างนั้นนะครับเพราะปกติรถเข้าซื้อเข้ามาปั๊บผมก็จะพยายามมารีวิวให้ดูเลยนะครับรีวิวให้ดูเลยสำหรับ FORTUNER สองจุดสี่ รุ่นนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับนะเป็นเครื่องเป็นเครื่องเล็กก็จริงนะครับแต่ตัวนี้ให้กำลังสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับตัวนี้นะครับบล็อกเครื่องตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องที่ ประหยัดน้ำมันมากนะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับผมเคยไปลองขับดูแล้วนะประมาณอันนี้ผมลองวิ่งดูนะไม่ได้วิ่งตลอดนะนะครับวิ่งประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนะรอบอยู่ประมาณสัก สองพัน รอบเนี่ยฮะนั่นหมายความว่าประหยัดน้ำมัน สุดๆนะครับ อันนี้คือ สำหรับคนที่ไม่นะไม่ชอบไม่ชอบขับสี่ที่ผมรีวิวไปขับสองก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ท่าน นะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ เพราะรถสวยแน่นอนนะครับอย่างที่ผมบอกไปคันนี้ปีสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดแท้นะครับจะเป็นดิสหน้าหลังนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับปีสิบเจ็ดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสิบเจ็ดปลายปีด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ November นะครับใช่ไหมเนี่ย November นะครับ November ก็เดือนอะไรอ่ะเดือนพฤศจิกานะครับแน่นอนว่ารถเนี่ย ทุกคันสวยเดิมนะครับที่ผมมารีวิวเนี่ยทุกคันสวยเดิมแน่นอนนะครับ คือออกมาจากโรงงานยังไงก็สภาพอย่างนั้นอยู่นะครับสภาพอย่างนั้นอยู่นะครับก็แตกต่างกันแค่ สองสามอย่างนะครับแตกต่างกันแค่สองสามอย่างก็คือหนึ่งเรื่องของราคานะครับแล้วก็ในเรื่องของเลขไมล์ นะครับแล้วก็สภาพการใช้งานนะครับนะตัวนี้นะครับ สำหรับ FORTUNER สองจุดสี่ รุ่นนี้นะครับสำหรับ FORTUNER สองจุดสี่ รุ่นนี้นะรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับกับราคาล้านห้าหมื่นนะครับกับรถใหม่ล้านสี่สามเนี่ยผมจะผมจะลองลบตัวเลขคร่าวๆดูนะครับนะ ลบตัวเลขคร่าวๆให้ดูเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับ มันประหยัดไปเท่าไหร่นะครับประหยัดไปประมาณเกือบสี่แสนนะครับ คือต้องบอกว่าเงินสักสามสี่แสนเนี่ยนะครับ คือมันประหยัด ชัดเจนชัดเจนมากนะครับเฮ้ยหลายคนโทรมาสอบถามว่าเฮ้ยนะครับ รถมือสองเนี่ยเฮ้ยมันมีติดแวตมันติดภาษีมูลค่าเพิ่ม ผมว่ามันไม่มันก็มันก็เป็นประเด็นรองนะครับเพราะว่าสมมุติว่าราคามันต่างกันอยู่สี่ห้าแสนนะครับราคามันต่างกันอยู่สี่ห้าแสนแวตมันเต็มที่ก็แค่หกเจ็ดหมื่นนะครับนั่นอาจจะเป็นข้ออ้างหรือว่าเหตุผลเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่เขาไม่ได้คูณตัวเลขดูนะครับแต่ผมไปคูณดูแล้วนะครับนะ มันมันไม่มีผลนะครับเพราะว่าตัวตัวเลขส่วนต่างที่ท่านประหยัดไปมันต่างกันอยู่แล้วนะครับนี่ผมไม่ได้บอกว่ารถมือสองมันจะดีกว่ารถใหม่ทุกอย่างนะครับแต่ผมอธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยส่วนที่มันคุ้มค่ามันคุ้มค่าที่ตรงไหนนะครับและจุดขายที่ผมเล่าให้ฟังมันคืออะไรนะครับสำหรับ FORTUNER สองจุดสี่ ปีสิบเจ็ดนะครับเออนะพาพามาดูก่อนมามาดูก่อนลืมลืมลืมเดี๋ยวจะว่าไม่จริงนะครับ ที่ผมบอกไปก็คือเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับอันนี้คือด้านด้านข้างคนขับนะครับนะลืมพามาดูเกือบจบคลิปไปแล้วเมื่อกี้นี่นะครับ นะ นะเหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกันกับฝั่งคนคนขับนะครับ อ่าโอเค เกือบลืมไปบอกว่าจะพามาดูอยู่นะนะครับเพราะว่าที่พาดูเพราะว่าในรุ่นของสิบห้า สิบหกมันไม่มีไงมันไม่มีมันเป็นเป็นเป็นปรับมือธรรมดานะครับมันเป็นปรับมือธรรมดาก็เลยก็เลยพาดูนะครับ ฉะนั้นห้องเครื่องนะครับสภาพสวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิมนะครับ นะราคาก็ถือว่าปรับราคาให้แล้วนะครับปรับราคาให้แล้วเพราะรุ่นนี้เองเนี่ยนะถ้าเราไปดูกันในสื่อต่างๆเขาจะขายกันประมาณล้านหนึ่งแสนนะครับแต่ช่วงท้ายปีก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นให้กับลูกค้าร้านเรานะครับหนึ่งล้านกับห้าหมื่นบาทนะครับต้องว่าซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดทุกเงื่อนไขเช่นเดิมนะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดทุกเงื่อนไขเช่นเดิมนะมีอะไรก็โทรมาคุยกันนะครับหรือ add ไลน์หรือคอมเมนต์ฝากคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบติดตามการรีวิวชอบรถเข้าใหม่สวยๆนะครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับนะตัวนี้แล้วท่านจะไม่พลาดการรับชมรถเข้าใหม่ในทุกๆวันที่ช่อง Channel รถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับนะทีมงานสอศักดาจะมารีวิวให้ฟังกับรถสวยๆแบบนี้นะครับนะติดตามกันตลอดนะขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามมาตลอดนะครับสำหรับวันนี้ Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเจ็ด ขอฝากไว้ในอ้อมใจและฝากเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
Eagle double G. Da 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 da.